ครับตอนนี้เต็งหนึ่งนะครับมวยซ้าย โป้งแฉะโป้งแฉะโป้งแฉะ นี่เต็งหนึ่งครับเต็งหนึ่งไหว้ครูแล้วเต็งหนึ่งมวยซ้าย
เต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่ง
อันนี้มือซ้ายใช่ไหม
กาดซ้ายดิกาดซ้าย
เอออันนี้มือซ้ายไง
มวยซ้ายเต็งหนึ่ง แม่งยกที่หนึ่งเต็งหนึ่งต่อยซ้ายเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งต่อยซ้าย เตะซ้าย พี่แสนชัย พี่แสนชัย พี่แสนชัยมวยซ้ายมวยซ้ายเอาแมสออกหน่อยเอาแมสออกหน่อยสับขาถอดแมสออกหน่อย ถอดแมสออกหน่อยปุ๊บพี่แสนชัย
พี่แสนชัยใช่ไหม
สับขาสับขา สับขายึกยึกต่อยซ้าย ไป พอพี่แสนชัยแล้วใครอีกคนหนึ่งรถถัง รถถังมวยขวารถถัง รถถังมาแล้วครับโอ้ปังปังปังต่อยหน้าตัวเองต่อยหน้าตัวเอง
ซ้ายขวา
มวยขวามวยขวารถถัง ปัง รถถังพอรถถังเสร็จแล้วพี่แสนชัยแล้วใครอีกทีนี้
พี่บัวขาว
พี่บัวขาวมวยขวา มวยขวา พี่บัวขาวมา เหยียบเชือกพี่บัวขาวเหยียบเชือกโอ้โหเหยียบเชือก บัวขาวเหยียบเชือกปุ๊บ พี่บัวขาวมวยขวาปุ๊บแองปังปึ้งต่อยซ้ายไอ้ อี พี่บัวขาว พี่แสนชัยพี่แสนชัยอีกรอบ พี่แสนชัยมวยซ้ายปุ๊บตั้งแอปุ๊บสับขาหลอกปุ๊บ ปุ๊บขึ้น เอ้าหวยท่าตีลังกาท่าตีลังกา
เต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่งเต็งหนึ่งมาอีกแล้ว เต็งหนึ่งมาอีกแล้วปุ๊บปุ๊บ
เตะก้านคอ
เดินคอ ปัง ใครอีกใครอีก มาเหยียบเชือกพี่บัวขาว พี่บัวขาวเหยียบเชือก อันนี้ใครเหยียบเชือก
พี่บัวขาวไง
พี่บัวขาวการมวยพี่บัวขาวอีกทีหนึ่งก่อน ปึ๊บอุ้ย สรุปชอบใครสามคนสามคนสี่คนชอบใคร
พี่บัวขาว
พี่บัวขาว
พี่แสนชัย
พี่แสนชัย
เต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่ง
ถังแข็งแรงไอ้นี่นะชื่ออะไรนะ
รถถัง
รถถัง
รถถัง โอ้ย หมดแล้วครับ เมียแล้ว เมียแล้ว
เหยียบเชือกแล้วไหม
เหยียบเชือกปุ๊บ ชนะปุ๊บ ไม่ไหว ชอบสี่คนเลย ชอบวันฉลองไหมก่อน
วันฉลองรู้ยัง
วันฉลองมวยซ้าย มวยซ้าย ปึ๊บ โดนหมัดฝรั่งเมาเลย ปึ๊บ เอ้ย เหยียบเชือกก่อนพี่ พี่บัวขาวชนะแล้ว เหยียบเชือก โอ้ ของแท้ดีว่ะ เบิดแล้วครับพ่อพี่น้อง
หมดเลย หมดต่อ